ฝั่งนี้คือขนมทั้งหมด นี่ดูกับแก้มคนเมา กับแก้มคนเมา แล้วก็มีชานม ชานมเผือก แล้วก็อีเนี่ย กระป๋องกระป๋อง แล้วก็ขนมปัง นี่แบบนี้ก็น่ารักมากเลยซื้อมาเยอะเลยมาชิม อันนี้เป็นทองม้วน ทองม้วนจีน เป็นหมูหยอง นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เม็ดทานตะวันที่เป็น brown sugar เยลลี่อันนี้อร่อยมาก อันนี้อะไรไม่รู้น่ากินก็เลยซื้อมา นี่อีก ไอ้นี่มิ้นแนะนำ เอาไปแช่เย็นแล้วแบบเป็นไอติม นี่ก็น่ากิน ช็อกโกแลต นี่มัชเมโล อันนี้ขนมปังแบบว่าชั่งขายเป็นกิโลอะ แล้วก็ครัวซองแบบรสส้ม โอริโอรสพีชกับองุ่น แล้วก็อะไรอีกมากมายเลยในนี้ อะไรเนี่ย อันนี้แบบคล้ายๆป๊อกกี้อะป๊อกกี้มันมะเขือเทศนะฮะ อ๋อ มีนี่ด้วยอ่ะ กันแดดบาร์บี้ I'm a Barbie girl in the Barbie world มาดูขนมของเจ้าน้องน้อยดีกว่า อันนี้เป็นชีส เป็นแท่งๆ เคยซื้อให้กินแล้ว ชอบ เป็นชีสผสมแบบเหมือนผลไม้แห้งอะ แล้วก็นี้เป็นอะไรขัดฟันสักอย่าง แล้วก็นี้เป็นแบบนี้ซื้อมาหกกระปุกเลย หนักอยู่ ไอ้เจ้าเหมียวนี่ฮ่าละรับซับ อันนี้ก็เป็นห่อเล็กๆ ตอนแรกนึกว่าห่อใหญ่ สั่งมาเต็มเลย แล้วก็นี้กัญชาแมว ไม่มีแมว แต่เพื่อนมีแมว แล้วก็อันนี้ เป็นแบบอันๆฮะหมูกรอบ อันนี้ไก่ ไก่อบแห้ง อันนี้ก็เป็นไก่แบบไก่พันไม้อบแห้ง มีอีกนะ ไม่ใช่มีแค่นี้มั้ง มันต้องมีอีกดิ หรือมีแค่นี้แต่มันมีเยอะ เออ แต่วันเนี้ยเอามาสามสิบกว่าชิ้นมั้ง เออ มาโซนความงามดีกว่า นี่มาร์กหน้า แบบน่ารักก็เลยหยิบมา แล้วก็นี้ทิชชู่มิ้นเอาไปให้ใช้แบบดีมาก เป็นผ้าแบบผ้าฝ้ายหรืออะไรไม่รู้ ซับได้ดีมาก มาร์กหน้าบาร์บี้ มาร์กหน้าบาร์บี้ แล้วก็มาร์กหน้าไมเม มาร์กหน้าคูโรมิ แล้วก็นี่ทิชชู่เปียกแบบแผ่นใหญ่ แม่ชอบมากเลยซื้อมาให้ซะเลย หนักมากครับ ก็อันนี้อะไร ที่ล้างผักผลไม้อะหอมมาก แล้วก็ครีมกันแดดบาร์บี้ มีกระเป๋าน่ารักฟรุ้งฟริ้ง แล้วก็ครีมกันแดด เจ้าไก่น้อย ทิชชู่นี่ใช้ไปแล้ว เพราะที่จีนแบบหาทิชชู่ยากมาก อันนี้ที่มาร์ค มาร์คจมูกสิวเซียน คุโรมิ มีฤทธิ์พาด แล้วก็นี่สบู่หอม อันนี้กลิ่นนี้หอมสุดๆ นี่เอามาสองอัน แล้วก็มาร์กหน้าเจ้าหญิงอีก โคตร cute และแบบซื้อสองอันมันจะชอบชอบถูกกว่า อันนี้ก้านน้ำหอม แม่ให้ซื้อทุกครั้งเลยแบบเวลารับแขกอะแค่เปิดแล้ววางก็คือหอมหอมมากๆอะและราคามันดีอะ อันละเท่าไหร่เอง บางทีก็เท่าไหร่สี่สิบเก้าหยวน อันนี้สี่สิบเก้าจุดเก้าหยวนเนี่ยหอมมาก อันนี้แบบคุโรมิอ่าคุโรมิ คุโรมิเท่าไหร่ห้าสิบเก้าจุดเก้า แล้วก็อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่แบบชิคๆ เท่าไหร่วะ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเนี่ยหอมจริง แล้วก็มีนี่ด้วยหม่าล่าของไฮตี้เหลา ไหตีเหลาไหตีเหลาอะไรไม่รู้ แล้วก็ที่หมักผงปีกไก่ น่ากิน น่ากินมากเลย นี่ครับ ชาแบบถุงๆแบบสามรส ไม่รู้รสอะไรบ้างอะหยิบมาคละมาเลย อันนี้กาแฟต่างๆ คุณแม่ปลื้มมากรสพีชรสมะมะพร้าว รสอะไรอะซากุระเหรอ แล้วก็รสสตรอเบอรี่ แล้วก็รสดั้งเดิม แล้วก็คาปูชิโน่ รสธรรมดามั้ง แล้วก็อะไร อะไรสักอย่าง แล้วก็อันนี้ อันนี้กาแฟแถมของโรงแรมที่ไปนอนฮะ แล้วก็อันนี้ซื้อมาร้านขนมที่ช่างขายเป็นกิโล อันนี้ไปยัง ขนมปังช็อกโกแลตไส้อะไรไม่รู้ ก็อันนี้ นุ่มๆ อันนี้ก็เยลลี่ดูดๆ เยลลี่ดูดๆ อันนี้ก็เยลลี่ในมินิโซ น่าจะอร่อย ทองม้วนอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็บ๊วยอีกอัน เป็นบ๊วยน้องหมี น้องสัตว์น้อย แล้วก็อันนี้อะไรวะ อ๋อ เค้กโรล เค้กโรลมาเป็นแพ็ค เยลลี่อีกแล้ว แล้วก็ไอ้นี่ อันนี้อร่อย มิ้นเคยเอามาให้ อันนี้ก็เยลลี่ มิ้นบอกว่าอร่อย ไข่เค็มไปยัง ไปแล้วเนี่ย อันนี้เค้กแบบไต้หวันนะ นุ่มๆอ่ะ อันเนี้ยน่ากินนะ ฮ่า นี่อะไรลูกอม อันนี้อะไร โอ้ อันนี้อร่อยมาก ก็อันนี้น่ารักดี อันนี้เป็นบ๊วยอ่ะ บ๊วยแบบบ๊วยแผ่นที่เราเคยกินสมัยเด็กๆอ่ะ แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้มิ้นบอกอร่อย อ่ะ อันนี้ก็เป็นทองม้วนแบบใหญ่ นี่เยลลี่ อันนี้อร่อยชอบ เปิมเปิม มาหลายอันเลย แล้วก็อันนี้เป็นเยลลี่ดูดๆ รูปน้องหมาซื้อเพราะแพ็กเกจจิ้งล้วนๆ อันนี้มิ้นเคยซื้อไปฝากอร่อยมาก ไอ้อะไรนะ มะม่วง อันนี้ขนมปังชีส แล้วมีอะไร อันนี้เมล็ดทานตะวันแบบรสนมเหรอ แล้วก็มีกุ้งเกงคงจริงอีกหนึ่งตัว มีเสื้อฮาวายอีกสามตัว น่ารักมาก ลายแบบไอ้เต้าเป็ดน้อย มาร์กหน้า มาร์กสิว ขนม กันแดด แชมพู มาร์กหน้าอีก ทิชชู่เปียก อะไรวะเนี่ย มาร์กหน้าอีกสองอัน แล้วก็ชุด
ใช่ใช่อ่ะเห็นไหมนี่กำลังไปหาทางออกอื่นแล้ว แต่สิ่งที่ผมรู้เลยคืออะไรรู้ไหม คือบ้านเอียด